เปิดโปงกลโกงช่างรังวัด ตอน รังวัดล่องหน ความลับที่วันนี้คุณจะมาเปิดเผยและบอกคุณก็คือ บางทีเนี่ยนะถ้ามันเป็นที่ดินแปลงเล็ก ๆ เนื้อที่ไม่มาก เป็นสี่เหลี่ยมๆที่มันรังวัดง่ายๆเนี่ยบางครั้งช่างรังวัดตัวดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมารังวัดในที่ดินจริงๆหรอกค่ะเฮ้ยแล้วครูรู้ได้ยังไงอย่ากล่าวหาช่างรังวัดหรือเปล่า พอเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับชีวิตของครูเนี่ยแหละค่ะช่างรังวัดเนี่ยนะคะเขาจะใช้วิธีการในการวัดตามสเกลตามขนาดที่มันอยู่ในแผนที่ที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละค่ะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยแหละค่ะว่าแผนที่ที่ดินที่อยู่ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยมันก็คือรูปย่อที่ย่อมาจากขนาดจริงของที่ดิน เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงไหนที่มันรังวัดง่าย ๆ กะได้ด้วยสายตา ช่างรังวัดที่ทุจริตบางคนเขาก็ไม่ได้ออกมารังวัดหรอกค่ะ แต่เขาใช้วิธีการนั่งเทียนเขียนเอกสารอยู่ที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละ และนั่นแหละค่ะ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้เจ้าของที่ดินบางคนถึงไม่รู้ว่าที่ดินข้างเคียงเนี่ยเขามีการรังวัดแล้วแยกโฉนดออกมา มารู้ตัวอีกทีนึงก็ตอนที่ที่ดินข้างเคียงเนี่ยเขาออกโฉนดเสร็จสรรพมาเรียบร้อยแล้ว เอาที่ดินไปจำนอง เอาที่ดินไปขายคุณถึงรู้ตัวได้อีกทีนึงตอนที่เจ้าของที่ดินคนใหม่เขาเข้ามาเป็นเพื่อนบ้านของคุณ และถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง เมื่อไหร่ที่คุณรู้ตัวว่ามันมีการรังวัดที่ไม่ถูกต้อง รังวัดที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการออกรังวัดที่ดินจริง ๆ จากสำนักงานที่ดินนะคะ และถ้าการรังวัดครั้งนั้นนะคะ มันมีผลเสียหรือส่งผลกระทบต่อที่ดินของคุณนะ คุณก็สามารถร้องเรียนให้มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงนั้นได้ค่ะ ด้วยหลักฐานและเอกสารต่างๆ ที่บ่งบอกว่าคุณไม่ได้รับรู้รับทราบในการรังวัดที่ดินครั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเอกสารและหลักฐานพวกนี้นะ สามารถที่จะหาได้ที่สำนักงานที่ดินนะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าคุณไม่ได้ละเลยต่อการรังวัดที่ดินของเขา แต่เป็นเพราะว่าช่างรังวัดไม่ได้ออกมารังวัดในที่ดินจริง ๆ ฝากไว้ให้เจ้าของที่ดินทุกคนค่ะ ครูออล่าเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน